แล้วครับผม อะไรน้องไม่ได้แดกฮะอะไรเป็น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 ไร ยิงไปเรียบร้อยสวยครับสวยสวยสวย ตัดฮะสวย เอาอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยแค่สวยสวย ชิบหายละ ยิงไปน้อง เรียบร้อยเสร็จโจร ชิบหายละ Thunderbird นี่หนึ่งดอกจังๆชิบหายละรอนี้มาก่อนโอเคเรียบร้อยมึง ฝันดีฮะน้องให้ ปัว ปัว slow ปังไปหนึ่งดอกปังไปหนึ่งดอก easy โอเคครับผมสวัสดีคนที่เข้าดูคลิปนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในเกม ROV และวันนี้ผมมาเล่นเป็น carry ดีกว่านะเอาจริง คือทำไมผมต้องเปลี่ยนซีรีส์ขนาดหันก็เพราะว่า ทุกคนเห็นเกมใช่ไหมเกมที่ผมเล่นป่า แม่งโคตรไหลทุกคนใช่ ซึ่งถ้าผมฝืนเล่นไปเนี่ยยังไงผมก็ไม่รอดทุกคนผมบอกให้ คือผมไม่ได้เป็นห่วงว่าผมเล่นไม่เก่งนะแต่แบบ คือผมก็เป็นห่วงทีมเหมือนกัน ดังนั้นผมก็หันมาเปลี่ยนเป็นการเล่นแบบพวกระยะไกลมาหน่อยเช่น mage หรือไม่ก็ carry นี่แหละนะในการลง rank ซึ่ง2ตำแหน่งเนี้ยบอกให้เลยว่าเป็น2ตำแหน่งที่โคตรสำคัญเลย mage ถ้าคุณเติมต้นเกมไม่ดีและต้นเกมพังนั่นแหละรับผิดชอบเลย ส่วน carry อ่ะ ถ้าหากอันนั้นอ่ะอะไรจะไม่ได้ละถ้าหากคุณแบกเพื่อนไม่ได้อย่าเล่น ผมกล้าบอกอย่างนี้เลย carry ถ้าแบกเพื่อนไม่ได้ เพราะว่า carry เป็นตำแหน่งที่ต้องแบกอะทุกคนผมบอกตามตรงเลยว่ามันต้องแบก <laughs> เอาเพื่อน ใส่ได้นะตานี้เพราะว่าเราเป็นโจ๊กเกอร์แต่จะแพ้แค่กิวได้อย่างเดียว ซึ่งไม่ได้ไปเป็นปัญหามากอะไรขนาดนั้นนะ ตอนนี้เราก็มาเก็บคลิป คลิปน้อยหอยสัง ก็ฟาร์มไปก่อนฮะช่วงต้นเกม carry มันไม่มีอะไรมากนะ เหมือนกับป่าที่เราต้องฟาร์มจบปุ๊บต้องคิดว่าเอ้ยออก object หรือเปล่าอะไรเงี้ย มันไม่เหมือนกันนะทุกคนว่า เอาคลิปเล็กตัวนี้ก่อน แล้วดูเหมือนเราจะกดฝั่งตรงข้ามได้เยอะซะด้วยเอาจริง <coughs> เอาย่อเอา ปังเข้าไปเจ็บๆ บอกเลยว่าเจ็บๆน้อง เกินไปลาวิวมึงอย่าให้กูได้ ulti นะ ulti ผมสามารถ solo queue ลาวิวได้เลยอันนี้ผมพูดจริงเลย แล้วก็ยิงไปโอ้ไม่โดน ตอนนี้เราถือว่าคุมเลนได้นะแต่ต้องระวังนะฝั่งตรงข้ามเป็นฟินิกซ์ป่ะ อีสัตว์นรกเอาอีดอกเอา เรียบร้อยจังๆไป เออ จังๆไป เห็นฟินิกซ์ไหมเพื่อนนะฟินิกซ์เห็นไหม เอาจริงโจ๊กเกอร์แพ้ฟินิกซ์ไหมผมบอกให้เลยว่าไม่เลย หนึ่งหนึ่งได้สบายอ่ะผมขอบอก ปังเข้าไปเจ็บๆเอาไหมล่ะเอาไหมล่ะเห็นไหมแล้วกดได้ถึงนี่เลยอ่ะเอาจริง ตัวเรา ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊นตึ๊ดตึ๊ดตึ๊น โอเคแต่ต้องระวังไอ้นั่นนะไอ้อะไรนะกิลเดอร์ล็อกนะต้องระวังจริงๆโอ้ยมึงจะเอาได้ทำไมถอยเพื่อนถอย โอ้ยเพื่อน ไม่ใช่ป่านะอย่าหาเอานะเอาจริง แต่ผมเข้าปากเกาไปก่อนเพราะว่า โอ้โหเรียบร้อย ตั้งเข้าไป ตอนนี้ซับไม่อยู่กับเราตอนนี้ไอ้สาว อีดอก เฮ้ยซับไม่อยู่กับเราก็ถอยฮะหลังป้อมพอเราไม่ต้องทำอะไรมาก อะไรน้องพี่มีกันนะน้อง กันสถานะไอ้เห็นไหมแค่เนี้ยเราก็ยืนหลังป้อมได้ถ้าซับเราไม่มาเราก็ปล่อยเขา จ้องเราไป <laughs> ปล่อยเขารังแกเราไปเรามันก็ทำได้แค่นั้นนะจริงตัวแม่ง แล้วก็ซัดไปซัดไป ซัดไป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  มาดิมาดิเนี่ยเห็นไหมชิบหายแล้วงานช่างโอ้โห ไม่ได้ชิบหายแล้ว Thunderbird เรียบร้อยมึง อันนี้สู้ไหวจริงนะฝั่งตรงข้ามน้อยเยอะกว่าเรา เอาแล้วบัสตึงวะเนี่ยบัส <laughs> โอเคเราถอยฮะเพราะว่าเดี๋ยวกลัว Thunderbird มาไปละโชคดี โอเคมาตอนนี้ช่วง4 นาทีแล้วฝั่งตรงข้ามก็เริ่มตึงแล้วให้ ตัดใส่ลาวิวไปตัดใส่ลาวิวไป ไงต่อน้อง เรียบร้อยโอ้โหไม่ได้ค่าเสียดายชิบหายเลย โอ้ถ้าเมื่อกี้ผมต่อสักนิดนะผมน่าจะได้ค่านะเอาจริง เพื่อนเพื่อนเพื่อนใจเย็นเพื่อน โอเคแต่ตอนนี้เหมือนว่าฝั่งตรงข้ามไม่ได้สนใจเลนบนขนาดนั้นเราก็เตรียมดันบนฮะเอาป้อมคืน เรียบร้อย หมด เราชนะ อ๋อแล้วเลนบนว่าไงฮะเลนบนโอ้โหกิลเดอร์มา โอ้โหเยอะเยอะเยอะฟินิก ตอนนี้เป็นไงฮะจังหวะนี้กิลเดอร์จ้องจะใส่แล้วครับผม อะไรน้องไม่ได้แดกฮะอะไรเป็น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 ไร ยิงไปเรียบร้อยสวยครับสวยสวยสวย ตัดฮะสวยมาดิ มาดิน้องมาดิน้องไปไหนน้อง ไปไหนโอ้เมื่อกี้มีพวก ทำห้าเลยนะน้อง ยังไงอย่าให้พี่เอาจริง ปังเข้าไปครึ่งหลอดครึ่งหลอดเรียบร้อยจ้ะแล้วก็กันสถานะเนี่ย easy เนี่ยพอกูเล่น <laughs> carry ก็ง่ายเงี้ยทุกคนโอ้โหโอ้โห ยิงไปยิงไปสวยงามเพื่อน มาดิซัดใส่กับเราไหมล่ะ ซัดใส่กับเราไหมล่ะอุ้ยสันนรกเกือบแล้วกู Thunderbird ไปปู้ไม่ตาย ยิงป้อมยิงป้อมโอ้โหระวังนะ ปั้งเข้าไปเจ็บเจ็บ เออ เอาอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยแค่สวยสวย ชิบหายละ ยิงไปน้อง เรียบร้อยเสร็จโจร ชิบหายแล้ว Thunderbird นี่หนึ่งดอกจังๆชิบหายละรอนี้มาก่อนโอเคเรียบร้อยมึง ฝันดีฮะน้องให้ ปัวสโลปังไปหนึ่งดอกปังไปหนึ่งดอก easy เก็บรีบๆขึ้น rank ไปจะได้เล่น Diamond อันนี้แพทินัมก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะเอาจริง แต่ผมก็แอบแปลกใจนะมึงเอา skin แพงมาจากไหนวะยีน่า อะไรเป็นไรลูกชิบหายแล้วกูโอเค เอาจริงถ้า rank สูงๆเนี่ยไม่ควรทำอย่างนี้นะ เชื่อผมไหมอย่าหาทำนะ rank สูงๆอะ ฝั่งตรงข้ามมันโหดอยู่นะเอาจริง ตัวก็ตัวเก่งๆเนี่ย ชิบหายแล้วกู โอเคสวยงามเพื่อน สวยสวยปังปังไม่ตาย สวยงามเพื่อน โหลำเข้าลึกชิบหายเลย ถอยมาเพื่อนถอยมา อ้าวเป็นไรเนี่ยวิ่งดุ่มๆเข้ามาอย่างเงี้ยวิ่งดุ่มๆเข้ามาอย่างเงี้ย เกือบตายเลยกู ลืมไปว่าทุเรนแม่งแรงนู่น โอ้ยสวยสวยเรียบร้อยมึง เรียบร้อยมึงเรียบร้อยมึงโอ้ไม่ได้ค่าเศร้า ตีป้อมเรียบร้อยโอเคแค่นี้ก็ง่ายๆฮะ ช่วงต้นถึงจะโดนกดนิดหน่อยแต่ก็ใช้ได้จริง แถมยังแหลกอีกนะ ดีๆนะเกมนี้ ยังเล่น carry กันหมดนะ ถ้าเล่นป่าเล่น off อะไรเงี้ยผมว่าแหลกชิบหายตัวโทรศัพท์ผม ดังนั้นหลังจากผมว่า เปลี่ยนเป็นแนวดีกว่าเปลี่ยนแนวเป็นเล่นเป็น carry เนาะไม่ carry ก็ไม่เห็นอ่ะเอาจริง